สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ รายงานผลการแข่งขัน ฟุตบอลรายการต่างๆนะครับ ประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้มีบอลเยอะมากนะครับ เริ่มจากคู่แรกครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เปิด บ้านนะครับ เอาชนะอาร์เซนอล5-0 นะครับ โดยออกนำ ในครึ่งแรก3-0 นะครับ จากผลงานของกุนโดกันนะครับ ตามด้วยเฟอร์นัน ตอเรสนะครับ นาทีที่ 36 นะครับ กานิตซาก้านะครับ กองกลางอาร์เซนอลโดนใบแดงไล่ออกนะครับ ก่อนที่กาเบรียล เซซุสนะครับ จะมายิงประตูที่ 3 นะครับ ครึ่งแรกนำ 3-0 ครึ่งหลังนะครับ เรือใบสีฟ้ามาได้อีก 2 ประตูนะครับ จากโรดี้นาทีที่ 53 แล้วก็เฟอร์นันโตเรสนาทีที่ 84 นะครับ ทำให้ชนะไป 5-0 นะครับ คู่ดึกนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านนะครับ ทำได้แค่เสมอเชลซี 1-1 นะครับ โดยเชลซีออกนำไปก่อนนะครับ จากไคฮาวเวิร์ดนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลมาตีเสมอจากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ โดยริชเจมส์นะครับโดนใบแดงนะครับ จากจังหวะนี้เลยครับ ครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลได้เปรียบแต่ว่าไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้นะครับ จบเกมเสมอกันไป 1-1 ครับ ทั้งคู่มี 7 แต้มนะครับ เท่ากับเวสต์แฮมนะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับแอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านทำได้แค่เสมอ แบรดฟอร์ดนะครับ 1-1 ไบรตันนะครับ แพ้เอเวอร์ตัน 0-2 นะครับ นิวคาสเซิลนะครับ เปิดบ้านเสมอนักบุญเซาแธมป์ตันนะครับ 2-2 แล้วก็นอริชซิตี้นะครับ เปิดบ้านแพ้ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ 1-2 นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับจ่าฝูงนะครับเวสต์แฮมนะครับ ทำได้แค่เสมอ คริสตัลพาเลซ 2-2 นะครับ ออกนำ2ครั้งนะครับ แต่ว่าไม่ชนะนะครับ บอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ บิเลเฟลนะครับ เปิดบ้านเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 เอาก์สบวร์กนะครับ เปิดบ้าน โดนเลเวอร์คูเซ่น บุกมาถล่ม 4-1 นะครับ โคโลนชนะโบคุม 2-1 ไมนซ์ 05 ชนะ กอยเทอร์เฟือ 3-0 นะครับ สตุตการ์ดแพ้ไฟบวก 2-3 ส่วนคู่ดึกนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เปิดบ้านเอาชนะ เฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ 5-0 นะครับ ลาลีกาของสเปนนะครับ เซลตาบิโก้นะครับ เปิดบ้านแพ้ แอตเลติกบิลเบานะครับ 0-1 เอลเช่นะครับ เสมอเซบียา1-1 แล้วก็เรอัลเบติสนะครับ เปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริด0-1ครับ ฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอานะครับของอิตาลีนะครับ ลาซิโอนะครับ เปิดบ้านนะครับเอาชนะสเปเซีย6-1นะครับ อิมโมบิเล่ทำแฮตทริกนะครับ แอตแลนตานะครับ เสมอกับโบโลญญา0-0นะครับ แล้วก็คู่ดึกนะครับ ยูเว่นะครับยูเวนตุสนะครับ เปิดบ้านแพ้เอมโปลี0-1นะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วก็ฟิโอเรนติน่านะครับ เปิดบ้านเอาชนะโตริโน่2-1ครับ ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ คู่คืนวันศุกร์นะครับนองแพ้ลียง0-1แล้วก็ นีสนะครับ ชนะบอกโด4-0นะครับ ส่วนคู่ดึกนะครับ มาร์เซนะครับโอลิมปิกมาเซ เปิดบ้านเอาชนะแซงเอเตียงนะครับ3-1ครับบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ คาร์ดิฟซิตี้นะครับ เปิดบ้าน แพ้บริสตอลซิตี้1-2นะครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์1-1ฟูแล่มนะครับ ชนะสโต๊ก3-0ฮัตเดอร์ฟิลด์นะครับ ชนะเรดดิ้ง4-0แล้วก็ ฮัลซิตี้นะครับ เปิดบ้านเสมอบอร์นมัธนะครับ 0-0นะครับ ลูตันทาวน์นะครับ เปิดบ้านเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด0-0นะครับ มิดเดิลสโบรนะครับ เสมอแบล็กเบิร์น1-1มิลวอลชนะแบล็กพูล2-1เบรสตันนะครับ เปิดบ้านชนะสวอนซี3-1ก็ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับ เปิดบ้านเอาชนะโคเวนตี้2-1นะครับ